ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็วันนี้มาอยู่เกม เอ้าผู้เล่นหายไปไหนวะ สามคนเองอะวันนี้ก็มาอยู่เกม Ragnarok Valkyrie นะครับก็ มาเล่นในโหมดของตีเสานะครับตีหิน อันนี้ก็นั่นแหละ ตีหินนะครับผมใครตีได้ครบหมดทุกอันก่อนนั้นก็ชนะนะครับผมให้สีอย่างผมสีแดงเนี่ย ผมต้องตีสีแดงให้หมดทุกอันเลยนะครับ ส่วน เจอวิโอ้โห โคตรงานหยาบ เออเจอวินี่งานหยาบ โอ้โห นี่นะครับก็ เป็นการตีหินนะผมก็คล้ายๆกันแบบ ตีหินให้เราชนะมีเวลาจำกัดอยู่ อยู่ที่สิบนาทีนะครับผม ใครที่อยากลงก็มาลงได้นะครับลงครบห้ารอบได้โปรลิงนะครับผมไปอัพทหารของท่านได้นะครับอัพแล้วมาอัพเป็น อาร์ ห้า นะครับผมโอ้โหยังรอ นะวันนี้ก็เพิ่งอัพคลิปลงไป ครบหนึ่งร้อย sub แล้วเอาเย้นั่นแหละครับครบหนึ่งร้อย sub นะครับก็ขอแสดงความยินดีให้กับตัวเองด้วยนะครับผมที่ หนึ่งร้อย sub แล้ว ไม่เคยดีใจแล้วอะไรเท่านี้มาก่อนเลยนะผม ครบหนึ่งร้อย sub เนี่ย ก็ลง คลิป ทำ channel มาสองปีกว่า อืมไอไอสองไอสอง อืม Battlefield นะ ก็ ทำ channel มาสองปีกว่านะผมได้หนึ่งร้อย sub แล้วก็ดีใจ นะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆแล้วก็ของสำหรับคนที่เล่น Ragnarok กับผมนะครับผมเล่น Ragnarok เซิร์ฟเดียวผมนะเซิร์ฟเอเชีย อ่าสามารถ ถ้าเจอผมนะผมถ้าเจอตัวผมนะชื่อ พี วัน ดับเบิล เอ นะผม ห้าคนเท่านั้นห้าคนเท่านั้นนะที่จำกัดแจกหมวกนะผมผมจะแจกหมวกนะผม นี่นะครับดีไม่ดีไม่รู้ครับแต่ผมแจกครับผม เจอผมนะครับ พี วัน ดับเบิล เอ ทักมาได้ครับนายนาย เรามาจากเราตามจาก YouTube ชื่อ channel นี้ channel นี้อ้าวชนะแล้วเหรอเร็วไวจัง เราตามจากนี่จากนี่นะ นั่นแหละครับ ก็บอกได้นะ ก็ผมจะแจกหมวกนะผมจำกัดห้าคนเท่านั้น นะครับอย่าลืม ด้วยนะครับผมเจอทักได้ ก็ จบแล้ว ลงวอไวไหมครับ ไวมาก ไวดิตีหินไวมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ อย่าลืมมาลงตีหินกันด้วยนะครับผม ปึ้ม บ๊ายบาย อู้ อย่าลืมนะครับตัวละคร เพ วัน ดับเบิล เอ นะครับผม